วันนี้ทางพัฒนาชุมชน
ผู้ปล่อยทุกท่านนะคะ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะทั้งหัวหน้าเจ้ทั้งนักศึกษาสังคมทั้งหัวหน้าไอ
อำเภอวารินชำราบนะครับได้มาเยี่ยมนะครับ ร้านค้าชุมชนนะครับบ้านแมดหมู่ 5ตำบลเมืองศรีไคนะครับ
นะคะ
ซึ่ง
คือเราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆในชุมชนเราเพื่
ภารกิจ เขา ของร้านค้าแห่งนี้นะครับก็เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ออะไรคะเพื่อประกาศให้โลกได้รู้ว่าเรามีอะไรดีๆในตำบลธาตุกับตำบลเมืองศรีไคนะคะ
ช่วยเหลือเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านต่างๆของชาวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
แต่ว่า เรื่องที่บ่ดี
ชาวบ้าน มีข้าวของเครื่องใช้
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาไป
ที่ผลิตขึ้นเอง นะครับเป็นสินค้าโอท็อปเป็น
สื่อสารให้โลกเขารับรู้นะคะถ้าเรื่องไม่ดีออกไปแค่เรื่องเดียว
พืชพันธุ์ธัญญาหารผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็ผักปลอดสารต่างๆนะครับ
เป็นจังไงคะ
ก็
ก็เป็นหมาหัวเน่าทันทีนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราเอาแต่เรื่องดีๆออกไปก่อนนะคะ
แต่ละครัวเรือนก็จะนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาขายในร้านค้าแห่งนี้นะครับ ได้รายได้กลับไป
ส่วนว่าเรื่องไม่ดีเขาสิมาสวมขอมาหาของก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ในส่วนของเราเราก็สร้างภาพพจน์ให้กับชุมชนของเรา
พัฒนาคุณภาพชีวิตของครัวเรือนนั้นๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทางร้านค้าเนี่ยเขามีวิธีการจัดการและทำเรื่องนี้ช่วยเหลือชาวบ้านแห่งนี้ได้อย่างไร
นะคะให้คนอื่นมองว่าของเรา มีความรักความสามัคคีมีความเข้มแข็ง
นะครับเราไปดูกันครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรุ่งเดือนนุสาโลนะคะ เป็นประธานร้านค้าชุมชนบ้านแมดหมู่5ค่ะ ค่ะ ก็คือร้านค้าชุมชนของเฮานี่จะ เน้นให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมนะคะ ก็คือเขาจะมีการประชุมชี้แจงรายได้รายจ่ายทุกๆเดือนนะคะ ค่ะ สินค้าที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นสินค้าที่ชาวบ้านนำมาฝากขายค่ะ เขาจะก็คิดเปอร์เซ็นต์ สิว่าเปอร์เซ็นต์กับบ่แม่นเป็นค่าบำรุงร้านซะเนาะค่ะเนาะเป็นบำรุงร้านร้อยละ10 บาท ก็คือพี่น้องขายได้100เขาก็หักไว้10 บาท เป็นบำรุงร้าน แล้วก็ พี่น้อง100กว่าครอบครัวค่ะ ที่นำสินค้ามาฝากขายอยู่นี่ก็จะมีกับข้าวมีขนมมีผักแล้วแต่แต่ละคนจะมีเขาก็จะมีการลงทะเบียนแจ้ง
อืม
แล้วก็จะมีกฎระเบียบ ให้กับสมาชิกที่นำสินค้ามาฝากขายนี่ต้องใส่ร่วมกันต้องถือกฎระเบียบปฏิบัติร่วมกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะมาอยู่นำกันหาเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
อืมอืม
มันก็จะมีความสามัคคีเนาะค่ะ ค่ะ คือเพิ่นได้ มาเฮ็ดเอาของมาฝากขายตรงนี้ เพิ่นก็มีรายได้ บางคนก็นำผักมาขายพอได้ให้ลูกไปโรงเรียน บางคนก็บ่มีงานทำเพราะว่าต้องเลี้ยงหลาน ดูแลพ่อแม่ไปเฮ็ดงานประจำบ่ได้ก็นำสินค้ามาฝากขาย ซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเป็นกอบเป็นกำอยู่ก็คือแม่ใหญ่สอนนี่74 ปีนี่ขายข้าวได้มื้อละ500 600รายได้ของเรา แล้วก็สามารถเลี้ยงเจ้าของได้บ่ได้เป็นภาระของลูกของหลานเนาะค่ะ
ค่ะมื้อนี้เอาอันขนมมาฝากทางร้านเพิ่นขายค่ะในเงินราคาแล้วก็สิกลับเมื่อละค่ะไป